ครับก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องคุณผู้ชมนะครับ มื้อนี้ทิดยาวนะครับ มาเก็บเห็ด มันเป็นเห็ดเครื่อง เห็ดรวมนะครับ พี่น้อง มาแต่เด็กๆมาแกงหนาครับมื้อนี้หมานบ่หมานไปเบิ่งนำกันครับมื้อนี้อันตอนนี้ภาคยกก็เลยถือโอกาสสวัสดีพี่น้อง เปิดคลิปไปในตัวครับ เอาไปลุ้นซอยกันครับ ปลาทางด้านหลังนะครับ ที่เขาไปเก็บนะครับเนาะครับ ดอกแรกแหกมัน สุดแรกแหกมันครับ เห็ดถ่านพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็ดถ่านนะครับเด้อ เอาละครับ เห็ดถ่านใหญ่ ดอกกำลังงามครับพี่น้อง <laughs> ว่าได้รุ่นนี้เวิร์ดก็โกอยู่ครับ ดอกนี้เคี้ยแห้งอะไรก็เลยหมุน เป็น กำลังงามนะครับเนาะ เดี๋ยวตะขาเอาคือเก่า ฤดูกาลของเห็ดดินเห็ดนั่นแหละเห็ดถ่านเห็ดรวมเห็ดเครื่องกันวะ นะครับ เอาตรงนี้นำ สองดอกนี่โอ้จบเลย แข็งแต่ดอกนี่โอ้ยไตเงาใหม่ ครับ อืม สวยงามมากพี่น้อง โอ้ได้แต่รุ่นนี้เบิด เกี่ยมอยู่เลยครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดถ่านใหญ่ ต้องเคลียร์หาหมูนะครับ เห็นดอกใดก็ต้องเคลียร์ดอกนั้นนะครับพี่น้อง เคลียร์หาหมูมันนะครับดูเคลียร์ก็ดูได้ ถ้าหาเห็ด เครื่อง เห็ดรวมนะครับ เห็นไหมครับ ดอกน้อยๆครับ ดูเคลียร์ก็ดูได้ ในช่วงเวลากลางคืน เดินทางมาตอน ตีสาม ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง บ้านอึดเมืองอยาก โคกหน่อยนะครับโคกแถวบ้าน เว้นแต่สิขึ้นภูนะครับ เอ้ยดอกโอ้เคลียร์แห้ง หลุด หลุดมานำมีดเลยครับ อันนี้เห็ดหน้าแหล้ หน้าอ่อน ดอกกำลังงาม สิบานแหน่บ่บานแหน่ งามครับงามงามงามครับถ้าเห็ดอันนี้ได้เกิดเป็นหมู่ดีดีพี่น้อง หมู่ ปกติกับหมู่ใหญ่ดีเลยครับ ถ้าต้องหาเลาะอ้อมแอ้มให้มัน ทั่วนะครับ ถ้าได้เกิดเกิดเป็นหมู่ดี ดูเคลียร์ก็ดูได้นะพี่น้อง <laughs> เห็ดหน้าอ่อน คนมาหลายคักหลายเนี่ย <laughs> ใส่เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล้เห็ดรวมพี่น้อง ว่ามันบุญน้อย โอ้ยดอกนี้ก็เน่าละ เอาบ่ได้ เห็ดหน้าแหล้ ของแท้พี่น้อง นี่ จั่งซี้ ได้เรื่อยๆครับอุ๊เนี่ย เออหลุดมือใครอยู่ดอกนม ได้เรื่อยๆครับพี่น้อง กำลังเกิดใหม่ก็มี ครับ ดอกน้อยๆเป็นกระดุมเสืออยู่ <laughs> เอาคือเก่า นี่มัน เห็ดกินแล้วเนาะ เห็ดข้าวแป้ง ครับอันนี้เห็ดข้าวแป้ง เอาคือเก่า เห็ดข้าวแป้งดอกบ่ใหญ่ <coughs> อันนี้ก็เห็ดข้าวแป้งครับ หมู่บ่ใหญ่ครับ ฟ้าแจ้งนะครับพี่น้อง <laughs> มาตีสาม ตอนนี้กำลัง ย่างหาสีฟันยาครับมากับสีฟันยา ได้หรือบ่ได้ กิรี คนหลายไปแบบบ่ย้านนะครับ ไปไผไปมัน แจ้งมาจั่งสิย่างหากัน ได้ปะ แจ้งจังปาง เส เอ้า ได้เห็ดไข่วะ
อืม
เอาได้
ก็ได้วางสุดก็มาที่แรกก็วนกับพ่อใหญ่นั่นแหละ
<laughs> นี่
คนละมุม
คนหลายเนาะ
อืมมันต้องมาแต่
มา ต้องมาตั้งแต่ สามทุ่มสี่ทุ่มคนหลายคน ผู้ใดกับเป้าหมายเดียวกัน โคกหน่อย โอ้แข็งจนทนดีดีครับ <laughs> อยู่ผู้เดียวตรงโป้งคนบ่เห็นเลย ขนาดอยู่เป็นเป็ดนี่ครับ มีดอก มีโมอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่านี่อยู่ใต้ใบตอง โอ้งามงามงาม อู้ย เขี่ยแห้ง มุนเลย เอ้ย ดอกนี่ สลาภาพจักหน่อย โอ้ย เขี่ยแห้ง ปีดเผาละงางเลย โอ้ย ทอกระดุมเสื้อนี่แหละ ยังได้ล่ะ เอาคือเก่า อืม เอาไหม เออ โอ้ ดอกงาม พุ่นน่ะ สวยงามมากเลย สีพันยาได้ เคลียร์ลบปิดลบไป ในที่สุดก็พอ กำลังเป็นตะเกาะ ตะมุตะมิ เอิ้นหลายหม่องอ่าน เอิ้นหลาย อย่าง เอิ้นบ่คือกัน มีไปเรื่อยๆอยู่ครับ ดูเคลียร์ก็ดูได้ สมัยบ้านอึดเมืองอยากคือว่าล่ะเพิ่นว่า เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดหน้าแหล้ ดอกนี้ขึ้นล่า โอ้ เอาอยู่ปะขึ้นล่า เอาคือเก่า อืม นะเอาคือเก่า ดอกนี้สลาภาพละ เอาคือเก่า คนหลายนะ ได้บ่เนี่ย
หัวก็มา
หัวก็มา เออ
โอ้ยยายแอมเนี่ยเราไปดอกโคกจะบ้า เห็นหมูย่า
เห็ดหน้าอ่อน ในในครับ อู้ดอกงาม จังสีนะแม่เพิ่นว่า จังสีนะแม่ เอ้ยขาดแต่อันนี้เนาะเอ้ยเอ้ยดอกงามๆครับ ดอกตะมุตะมิก็มีคือกันนั่นล่ะบ่มีแต่ดอกสลาภาพพี่น้อง ได้คือเก่า เอ้ยเขียแห้ง ปีนเข้าทั้งหลายรอบเลย แตกกระพ้องกันบัดนี้ หักเลยครับหักเลยหักเลย กำลังเป็นปีน้อยๆครับ จงไว้ว่าได้เอาคือเก่าผู้อื่นมาเห็นก็เอาคือเก่า ใจบัดย้ายโคกบ่ ย้ายโคกเฮา ไปเบิ่งโคกอื่นกันครับ คนหลายคักเนี่ยมาโคกใหม่ก็ได้ครับ มาปุ๊บก็พ้อปั๊บโลดล่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดหน้าแหล้หน้าอ่อน ดอกกำลังเป็นตาฮัก มาบ่ทันเพิ่นครับเพิ่นเข้ามาป่าก่อน สงสัยเพิ่นมาไต่คือกัน แต่สะออนอยู่ครับ โอ้เสียดายมาแต่เช้าเด้คาไปแต่ โคกอื่นอยู่ เห็ดอันนี้งามเลยครับเกิดเป็นหมู่ดี คันเพิ่นบ่มาลองก่อนครับ อยู่ผู้เดียวตรงป้อง บ่มีหมู่บ่น้อ นี่ครับข้างๆสุดยอดเลยครับพี่น้องเห็ดอันนี้เห็ดอะไรอะ ขี้ดิน นะ เอาคือกับ เรือตาเพิ่นครับ กำลังดอกเป็นตาฮัก <laughs> ขี้น้อยๆครับบ่เอาผู้อื่นมาเพิ่นก็เอาคือเก่า แต่เกาะน้อย โอ้ยดอกน้อยๆก็เอานะ ดอกงามๆครับดอกงามๆ เฮ็ดไรตา
เออ
ผู้เดียวบ่นี่
ผู้เดียว
โอ้ย
เดียว
เห็ดหยังน้อนี่เนาะโอ้เห็ดหน้าแหล้ นี่ครับดอกนึง โอ้ยหมุนซะนะโอ้ยหมุนอีหลี เอาอืม ได้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ยเหลียวเบิ่งเบ็ด เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นว่า สิได้ปิด กล้องเข้าไปสักก่อนนะครับ เอาไว้ถ้าสรุปช่วงท้ายเนาะพี่น้องเนาะ จึงถ้าเบิ่งกันครับตอนนี้แบตเบิดแล้วแบตกล้องเฮาเบิดแล้ว เบิดคักเบิดแน่เหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่ง <laughs> ครับผม เอาไว้สรุปกันช่วงท้ายเฮา ตอนนี้ขอพักแบตไว้ซะก่อนครับ อุ้ยกำลังได้เห็ดครับพี่น้อง เสียดาย แบตบ่เบิดอยากให้พี่น้องเฮ็ดนำกัน อดใจถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ไหวครับแบตเหลืออยู่ห้าขีด กำลังได้เห็ดครับพี่น้อง อันนี้เห็ดถ่านครับ ดอกงามๆ เบ็ดแห้งเบิด <laughs> เบ็ดแห้งเบิดแห้งพอพี่น้อง อดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ โอ้ดอกงามๆครับผม พ้ออีกแล้วครับ แฮ่ง โอ้ขี้ดินหลาย อดถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบ็ดแฮ่งเบิด แฮ่งพ้อครับ ว่าสิ พักเครื่อง ไว้นะครับ โอ้ยแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดหน้ามุมพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกงามครับดอกงามๆเอาดอกนี้นำครับ สองดอกพี่น้อง แต่สอนครับ ก็เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยแต่ดอกงามๆสุดยอดครับ ดอกนี้ก็ จีมันครับดอกน้อยมัน กำลังเป็นจีอยู่ครับ โอ้ยแต่สวัสดีครับเนี่ยพี่น้อง ครับดอกนึง หลุดมือ <laughs> ดอกงามๆครับ อยู่ในดินอยู่ครับ <laughs> ดอกน้อยๆ เอาคือเก่า โอ้โห กิ่งออกมานำเม็ดเลย โอ้ดอกงามๆครับพี่น้อง อันนี้ล้มมานำเม็ดก่อน เบิ่งเลยครับพี่น้อง เห็ดน้ำมุมอยู่ข้างๆมีเห็ดละโงกอีกเสยนะครับโอ้นี่กวนแล้วขึ้นสิมาญาติโอ้ตอนแห้งมาได้ หล่มคักๆโอ้ย อยู่ผู้เดียวตุ้งปงอยู่ครับโอ้ยได้เห็ดละโงกเสยเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาเอา อันนี้ตัว อยู่ข้างกันพอดีเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ของสีปัญญาครับพี่น้อง อันนี้ของผม <laughs> ถอนใส่กันก็สมมาสมควรอยู่ครับสำหรับมื้อนี้เอาฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ครับ ทิดยาวบ่าวอีสานขอลาพี่ประน้องไปก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ